ได้เวลาชั่วโมงอวดความสามารถอ้าวไป ปล่อย ปล่อยเก่งมากปล่อยชมแล้วไงปล่อยดิ <laughs> ไป นู่นไปนู่นแล้ว ไป ไป โอ้โห <laughs> กระโจนใส่ขนาดนั้นเลยเหรอมา ปล่อย ปล่อยขอ ขอ ไหนไหน ไหน เอานั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนโอ้โห ไม่รอเลย เอาไป ไกลเกินไป ไกลเกินไป ไม่เอาดีกว่า <laughs>